อืมขออนุญาตถามคุณแม่หน่อยครับอันสูตรคำนวณคุณแม่เนี่ยเดินดีถูกมากี่งวดแล้วครับแม่
ถูกมาเป็นสิบกว่างวดแล้วค่ะ
อ๋อถูกมาเป็นสิบกว่างวดแล้ว
ไม่ค่อยหลุด ค่ะ
อืมครับโอ้ถือว่าไม่ธรรมดาเนาะแม่เนาะ
ก็ว่าเข้าดีเดินดีสุด
ครับครับ
ไม่ค่อยหลุด
ครับกับสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับแฟนช่องทางช่องนิวพารวยแล้วก็ดวงพารวยนะครับผมทางช่อง YouTube ของเรานะครับขอต้อนรับเข้าสู่ทางช่องนะครับผม วันนี้แอดมินจะมาสรุปแนวทางตัวเลข แม่น้องพิมพ์นะครับผมสูตรคำนวณ เดินดีทุกงวดนะครับท่านผู้ชมงวดก่อนสามเจ็ดหกสองนะครับเข้าบนล่างมาหลายงวดซ้อนแล้วนะครับท่านผู้ชมเนาะ เอฟ ซี ที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเป็นกำลังใจกับทางช่องด้วยนะครับผม ทางช่องเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับผมแนวทางก็มีเข้ามีหลุดคุณแม่ก็เป็นแนวทางให้นะครับแอดแอดมินเป็นสื่อกลางนะครับ ขอให้ท่านผู้ชมมีโชคมีลาภเฮงๆปังๆทุกท่านเลยนะครับ ไปครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปรับชมรับฟังแนวทางของคุณแม่โค้งสุดท้ายพร้อมๆกันเลยนะครับผม ครับคุณแม่ว่างแล้วใช่ไหมครับตอนนี้
ค่ะว่างแล้วค่ะ
ครับวันนี้ก็จะโทรสอบถามแนวทางสรุปตัวเลขโค้งสุดท้ายของคุณแม่ครับ
ค่ะค่ะ
อ๋อของคุณแม่ก็เป็นสูตรคำนวณเหมือนเดิมใช่ไหมครับแม่
ค่ะสูตรคำนวณมาเดิมสูตรโค้งสุดท้ายมี มีทั้งหมด ห้าหางนะงวดนี้ศูนย์ห้า
อ๋อ
ศูนย์เจ็ด
ครับครับ
ศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดแล้วก็เก้าเจ็ดเก้าห้า
อืมครับ
ตัว
ศูนย์ห้าแล้วช่วงอันที่ชุดให้มาต่องวดนี้ยังเอาไว้เหมือนเดิมใช่ไหมครับแม่
ค่ะเหมือนเดิมค่ะ
อืมอ๋อก็คือมีเพิ่มมาโค้งสุดท้ายมีเพิ่มใช่ไหมครับ
ค่ะศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดแล้วก็เก้าเจ็ดเก้าห้า
อืมศูนย์ห้าศูนย์เจ็ด
โค้งสุดท้ายตอนที่สี่หาง
ครับครับครับ ส่วนอันส่วนใหญ่สูตรคำนวณของคุณแม่นี่ส่วนใหญ่ถ้าถูกนี่ถูกบนล่างเลยใช่ไหมครับแม่
ค่ะ ส่วนมากจะเป็นเลขบนนะคะ
อืม
ส่วนมากจะเน้นที่เลขบนมากกว่า
อ๋อ ครับครับครับ
แต่ก็ทั้งบนทั้งล่างไว้เลยค่ะง่ายดี
อืมครับ พอเวลาเลขของคุณแม่ถูกนี่ถูกบนล่างสองขาอย่างนี้เลยใช่ไหมครับแม่
ค่ะใช่ค่ะ
อืมครับ
ส่วนมากก็ตรงๆนะไม่ค่อยได้กลับส่วนมาก
อืม อ๋อตรงๆไม่ต้องกลับเลยใช่ไหมครับแม่
ตรงๆไม่ค่อยได้กลับค่ะส่วนมาก
อืมครับครับ
ปกติตรงๆเลย
ครับ
ถ้าเข้าก็คือเข้าตรงๆไปเลย
ครับ อืมขอขออนุญาตถาม
แต่ก็
ครับคุณแม่ก่อนเลยครับ
แต่ก็กลับไว้หน่อยก็ดี
อืมครับครับแม่
กันพลาดแต่ก็ไม่ส่วนมากก็ไม่พลาดนะ
อ๋อครับ ก็แนวทางบางทีก็ต้องกลับไว้เป็นตัวกันอย่างนี้ก็ได้เนาะแม่เนาะ
ใช่ค่ะกลับไปหน่อยก็ดี
ครับ ครับอ๋อส่วนใหญ่ที่คุณแม่ถูกมาเนี่ยคือว่าสิบกว่างวดนี่คือถูกตรงๆเลยใช่ไหมครับแม่
ค่ะใช่ค่ะตรงๆ
อืมครับครับ
หกสองก็ตรงๆสามเจ็ดก็ตรงนะเมื่อกี้นี่
อืม โอ้หกสองสามเจ็ดตรงๆเลยใช่ไหมครับแม่
ค่ะออกออกตรงๆเลยค่ะ
อืมครับครับแล้วคุณแม่นี่ สามตัวนี่คุณแม่เคยถูกบ้างหรือเปล่าครับ
สามตัวไม่ค่อยได้แกะจับค่ะสามตัวไม่ค่อยได้จับ
อ๋อ
เล่นแต่สองตัวส่วนมาก
อ๋อครับครับ ส่วนใหญ่เน้นเป็นสองตัวอย่างนี้ใช่ไหมครับแม่
ค่ะส่วนมากจะชอบเล่นสองตัว
อืมครับอ๋อสองตัวนี้มีเปอร์เซ็นต์ถูกเยอะกว่าใช่ไหมครับ
ค่ะ
อืมครับ
แต่ก็จะพยายามทำดูว่าต่อไปสามตัวเราจะจับสามตัวตรงดู
อืมครับครับเผื่อ
จะติดตามนี้นะ
ครับครับ อืม ก็คืออัน หลังจากที่คุณแม่ ปล่อยชุดตั้งแต่ต่องวดมานี่คุณแม่ได้ฝันดีหรือว่ามีอะไรไหมครับแม่
ก็ฝันดีนะ
อืม
ก็ฝันว่าได้กุ้งได้ปลาได้อะไรไงก็ฝันดี
อืมครับ
แต่ว่าการคำนวณมันส่วนมากไม่ค่อยเกี่ยวกับความฝัน
อืมครับ
ส่วนมากคำนวณก็คำนวณเลย
ครับ อืม
แต่เชื่อการคำนวณมากกว่าความฝันนะ
อ๋อครับครับ ส่วนใหญ่แม่จะเน้นเป็นเลขที่แม่คำนวณมากกว่าใช่ไหมครับ
ค่ะ
อืมเพราะว่า แม่นี่คำนวณมาสิบงวดถูกมาเป็นสิบงวดเลยใช่ไหมครับแม่
ใช่ค่ะ
อืมครับ ก็คือคุณแม่นี่ไม่ได้เอาเลขที่คุณแม่คำนวณมานอนเสี่ยงหรือว่ามานอนทับอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ไม่ค่ะ
อ๋อครับครับ
เล่นสูตรอย่างเดียวเลยค่ะ
ครับเล่นสูตรอย่างเดียวครับอืมก็คือสูตรนี้นี่คุณแม่ก็เรียนมาจากครูบาอาจารย์อีกทีใช่ไหมครับแม่
ใช่ค่ะ
อืมครับครับ อัน
ยังไงก็ลองดูนะ
ครับ อืม
ค่ะ
คุณคุณแม่มีแต่เลขจับคู่ไม่มีแบบเลขวิ่งหรือว่าเลขเด่นอย่างนี้ใช่ไหมครับแม่
ถ้าจะวิ่งก็วิ่งได้เลยค่ะเก้า วิ่งเก้าเลยงวดนี้
อ๋อ ครับครับ
เก้ากับศูนย์มาแน่ๆแหละ
โอ้ครับเก้ากับศูนย์
ก็ลอง เก้าลองดูนะคะ
ครับ
มีโอกาสมาด้วยกันไหมคะ
ส่วนมากไม่ค่อยมาด้วยกันค่ะแยกค่ะ
อืมครับครับ
ถ้าจะวิ่งวิ่งเก้า
ครับอืม
เก้าศูนย์เนี่ยแต่คิดตั้งฟันที่เก้า
อ๋อเก้ากับศูนย์ฟันไปที่เก้า
ค่ะ ถ้าจะวิ่ง
อืม ครับ อืมเก้าเก้ากับศูนย์นี่คือว่ามาได้ทั้งบนแล้วก็ทั้งล่างใช่ไหมครับแม่
มาได้ทั้งบนทั้งล่างค่ะ แต่ว่าผมก็เป็นเลขบนนะคะ
อืม อืมครับครับเพราะว่าเข้าบนมากกว่าล่างอย่างนี้ใช่ไหมครับแม่
เน้นไปที่เลขบนค่ะ
อืมครับครับคือสูตรคำนวณของคุณแม่เนี่ยก็คือว่าให้ จับไว้ทั้งบนทั้งล่างแต่ว่าตรงๆไม่ต้องกลับอย่างนี้ใช่ไหมครับแม่
ค่ะ ส่วนมากประมาณนั้นค่ะไม่ค่อยได้กลับ
อืม ครับส่วนใหญ่จะออกตรงๆเนาะแม่เนาะ
ส่วนมากเกี่ยวตรงๆ
ครับแต่ว่าแล้วแต่ดุลพินิจของ เอฟ ซี แต่ท่านอยากจะกลับก็ให้ เอฟ ซี กลับไว้อย่างนี้ก็ได้ใช่ไหมครับแม่
ฝากไว้หน่อยก็ดีเหมือนกันค่ะ
ครับครับ
กันไว้
ครับ ก็คือบางทีมันอาจจะออกตัวกลับนี้ก็ไม่มีใครรู้เนาะแม่เนาะ
ค่ะไม่มีใครรู้เป็นแค่แค่แนวทาง
ครับครับแต่ว่าที่ผ่านมานี่เดินดีมาตลอดเนาะแม่เนาะ
ค่ะเดินดีมาตลอดที่ผ่านๆมา
ครับ ที่ขออนุญาตถามแม่หน่อยครับที่ว่าถูกมาหลายๆงวดนี่คุณแม่บอกเขาถูกหรือว่าคุณแม่ถูกเองครับ
อะไรนะคะ
ที่ว่าถูกมาสิบกว่างวดนี่คุณแม่บอกเขาถูกหรือว่าคุณแม่ถูกเองครับ
ส่วนมาก ก็ก็บอกให้แถวๆ เพื่อนเพื่อนบ้านซื้อกันนะคะ
โอ้ครับครับ อืม
แต่ก็ไม่ได้บอกว่าเรียนสูตรเรียนอะไรมาก็ไม่เคยบอกตรงขนาดนั้นนะคะ
อืมครับครับก็คือบอกอืมไทบ้านบอกเพื่อนบ้านข้างๆให้เขาซื้ออย่างนี้ใช่ไหมครับแม่
ค่ะ
โอ้ครับ อืม ดีดีนะครับแม่เนาะมีสูตรคำนวณแล้วก็แบ่งปันให้ท่านผู้ชมทางช่องได้ปลดหนี้ปลดสินเนาะแม่เนาะ
ค่ะยังไงก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกคนโชคดีถูกหวยรวยไปด้วยกัน
ครับสาธุครับแม่ครับอืม น่าน่าจะมีแค่นี้แหละเนาะแม่เนาะสำหรับแนวทางของคุณแม่
ค่ะค่ะ
ครับแล้ว ตัวตัวเน้นนี่ยังคงไว้เป็นตัวเดิมไหมครับแม่
ตัวเดิมค่ะ
แม่แม่ยังไม่ได้เน้นให้เลยนะครับแม่มีแม่เน้นตัวไหนบ้างครับแม่
สรุปโค้งสุดท้ายมีศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดกับเก้าเจ็ดเก้าห้าสี่หางนะคะ
อืมครับครับ
เน้นๆไปเลยถ้าจะเน้นๆไปเลยที่เก้าเจ็ดนะคะ
อืมครับแม่ครับ
นี่ตัวเน้นเลย
ครับ
ตัวเน้นๆเลยคือเก้าเจ็ด
ครับครับเก้าเจ็ดเนาะ
ค่ะ
เน้นที่สุดก็คือเก้าเจ็ด
ค่ะ
แต่ว่าอันชุดเอาที่วันนี้ที่สุดนี่ก็คือเป็นชุดโค้งสุดท้ายเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
ครับ อืมแต่ว่าชุดชุดต่องวดก็ยังเอาไว้แต่ว่าหยิบจับไว้แต่พอฟังอย่างนี้ใช่ไหมครับแม่
อ๋อใช่ค่ะ
อืมครับก็เน้นเป็นโค้งสุดท้าย ถ้า
ค่ะ
ครับถ้ายังไงได้โชคได้ลาภกับคุณแม่ก็อย่าลืมสินน้ำใจให้กับคุณแม่นะครับงวดนี้
ค่ะขอให้ทุกคนโชคดีนะคะวันนี้วันนี้ค่ะ
ครับโอเคครับก็ขอขอบคุณคุณแม่นะครับผมที่ได้นำแนวทางมาแบ่งปันให้กับท่านผู้ชมแล้วก็ เอฟ ซี ทางช่องนะครับผมขอบคุณคุณแม่มากๆครับ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับ นะครับผมเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมทางช่องนะครับผมมารับชมรับฟังแนวทางของคุณแม่นะครับผมแม่น้องพิมพ์ คนบึงกาฬนะครับท่านผู้ชม เป็นสูตรคำนวณเดินดีสิบงวดซ้อนนะครับ เตรียมแคปหน้าจอเลยนะครับแนวทางของคุณแม่สรุปแนวทางตัวเลขทั้งหมดตั้งแต่ต่องวด ยันโค้งสุดท้ายนะครับตรงๆไม่ต้องกลับนะครับ นะครับได้มาแล้วนะครับสรุปแนวทางตัวเลขโค้งสุดท้ายนะครับผมสูตรคำนวณ แนวทางของคุณแม่น้องพิมพ์นะครับได้มาแล้วนะครับท่านผู้ชมเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ตรงๆไม่ต้องกลับนะครับท่านผู้ชมเนาะ เน้นเป็นเลขสองตัวนะครับ งวดที่ผ่านมาหกสองสามเจ็ดนะครับท่านผู้ชมตรงๆอีกเช่นเคยเนาะนะครับเดินดีสิบงวดติดนะครับผม ก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาแนวทางของคุณแม่นะครับแนวทางก็มีเข้ามีหลุดนะครับ ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมนะครับผมที่เข้ามารับชมรับฟังจนจบคลิปนะครับผม ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับขอให้ท่านผู้ชมนะครับมีโชคมีลาภเฮงๆปังๆทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ